สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ ยังอยู่กับ Vanguard Beta นะฮะคลิปนี้กับอีกคลิปที่จะลงหลังจากนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้เล่นนะฮะแต่คลิปนี้เนี่ย บอกไว้ก่อนเลยว่า Vanguard Beta น่าจะเป็น Beta ที่แย่ที่สุดในบรรดา Call of Duty ทุกภาคแล้ว บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่ามันแย่ที่สุดตั้งแต่ test มาเลย ผมว่า Beta ของ Call of Duty ภาคก่อนๆมันก็ไม่น่าจะแย่ขนาดนี้เปล่าวะ แต่จริงๆอ่ะผมอยากเทียบแค่ภาค Modern Warfare กับ Cold War นะเว้ย Beta เล่นตั้งแต่วันที่มันเปิดให้เล่น Beta เว้ยแล้วหลังจากนั้นก็เล่นทุกวันทุกวันทุกวันเว้ยแล้ววันนี้ที่ถ่ายเป็นวันสุดท้ายแล้วนะเหลืออีกสี่ชั่วโมงก็จะจบ Beta แล้วนั่นแหละ Beta แย่กว่าของ Modern Warfare กับ Cold War อีก อันนี้ผมพูดเลย และหลายๆคนอ่ะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะเว้ยว่า Vanguard มันมันแย่อ่ะเดี๋ยวผมฉอดทีละเรื่องเลยแล้วกัน เรื่อง interface อะไรพวกเนี่ย ส่วนใหญ่ก๊อปมาจาก Modern Warfare ทั้งนั้นเว้ย ไม่ว่าจะเป็นหน้า loadout เนี่ย เนี่ยคล้ายๆกันเลยเนี่ย คืออย่าง Cold War อ่ะ มันออกหลัง Modern Warfare ใช่ไหม แต่พวกอ่า interface เวลาแต่งปืนหรือไม่ก็พวก custom class อะไรประมาณเนี้ยมันยังดูแตกต่างจาก Modern Warfare นะเว้ย แต่ของ Vanguard เนี่ยมันเหมือนลอกมาทางนู่นเลยเนี่ย เวลาแต่งปืนก็ด้วยเนี่ย เนี่ยคล้ายๆกันเลยเนี่ย คล้ายๆของ Modern Warfare เลย อย่าง Cold War เวลาเราแต่งปืนอะเลือกพวกช่องแต่งปืนเงี้ย มันจะมีแบบเรียงแนวตั้งเลยเว้ย เออ อันเนี้ยมันยังดูแตกต่างเว้ย แต่ของ Vanguard เนี่ยแทบจะโอ้ย แต่ผมชอบตรงที่ภาค Vanguard มันยังมีแบบ detail พวกอ่า stat ปืนนะ เออแบบละเอียดอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยผมชอบ ส่วนของแต่งปืนภาคเนี่ย ผมมองว่ามันมันก็หลากหลายนะ อย่าง muzzle ก็แต่งเพิ่ม fire rate ได้ แล้วก็มีบาเรลอีกบาเรลบางปืนมีเพิ่ม fire rate ด้วย magazine ก็สามารถเพิ่ม fire rate ได้เหมือนกัน แล้วก็แทบจะทุกปืนสามารถเปลี่ยนชนิดกระสุนได้ แต่ส่วนใหญ่อะกระสุนไหนที่เพิ่ม damage มันจะลด fire rate แล้วก็กระสุนไหนที่เพิ่ม fire rate มันก็จะลด damage นะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมชอบตรงที่ว่ามันสามารถเปลี่ยน ที ที เค ปืนปืนหนึ่งไปได้แบบหลายรูปแบบเลยเว้ย อันเนี้ยผมชอบ เออ แต่เวลปืนอ่ะ มันมีให้เก็บตั้ง เจ็ดสิบ กว่าเวล โคตรเยอะ เยอะแบบเยอะจัดน่ะ นี่ขนาดผมเล่นจนเลเวลเต็มทุกปืนหลักเลยนะ ปืนหลักเนี่ยเวลผมเต็มเนี่ยสามสิบ submachine gun เนี่ยสามสิบ shotgun level สามสิบอ่า light machine gun level สามสิบ marksman เวลสามสิบ sniper เวลสามสิบ ตอน beta มันตันเวลสามสิบไง แต่ปืนพกผมไม่ได้เล่นนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ เนี่ยหน้า kill streak ก็คล้ายๆ Modern Warfare ไอ้ field gauge นี่คล้ายๆ Modern Warfare เหมือนกันเลย เรื่องถัดมาคือเรื่องเสียงของเกมนี้ ปกติอะเสียงถ้าปรับร้อยเนี่ย master volume เนี่ยถ้าปรับร้อยมันดังสนั่นหูฟังเลยนะเว้ย แต่ไอเกมเนี่ยปรับร้อยเหมือนปรับยี่สิบห้าใน Modern Warfare กับ Cold War เลยเว้ยเออ เสียงมันเบามาก คือต้องไปปรับเสียงนอกเกมอีกอะเพื่อให้มันดังขึ้นอะแล้วพอปรับเสียงนอกเกมใช่ป่ะ เสียงดิสในเพื่อนมันก็จะดังด้วยเดเสียงในเกมก็ว่าเบาเลยนะเว้ย เสียงเท้าในเกมมันโคตรเบาเลยแทบจะไม่ได้ยินเลย เหมือนทุกคนมันมี dead silence กันในตัวอยู่แล้วอะคือแทบไม่ต้องใช้เลย Fear of Gate dead silence อะไร้ประโยชน์ เอาจริงเลยนะ เสียง hit marker เนี่ยยังดังกว่าเสียงเกมอะ <laughs> จริง กับเสียงคนประกาศในเกมอะยังดังกว่าเสียงเกมเลย พูดถึงเสียงประกาศในเกมเว้ย เอามาทำไม Double kill Triple kill Bloodthirsty เอามาทำไม อุ้ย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  เก้าอี้เก้าอี้จะไปแล้ว โอ้ my god ขาเก้าอี้เริ่มจะไปแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยโอ้ยเนาะ นั่นแหละ เสียงเนี่ยเอามาทำไมวะ คือเสียงอื่นๆอ่ะแทบไม่ได้อะไรเลยนะเว้ย ขาดอยู่อย่างเดียวก็ไอเสียงประกาศตอนเราได้ kill อ่ะ ไม่ต้องประกาศทำอย่างเกม MOBA โอ้หรือเขาเห็น Halo ทำวะก็เลยทำตามบ้าง เพราะ Halo อ่ะมันมีเสียงประกาศตอนเราได้ kill เหมือนกันเว้ย แต่ Call of Duty อ่ะมันไม่เคยมีเลยนะเว้ยเวลาเรา kill พวก double kill triple kill แล้วผู้ประกาศมันจะพูดอ่ะเพิ่งมาเนี่ยภาคนี้เลยเนี่ยเอ่อหน้าล็อบบี้น่าจะมีแค่นี้แหละ ไปในเกมกันดีกว่ามาในเกมเนี่ยมีเรื่องให้ช็อตเยอะเลย เอาคร่าวๆก่อนเลยแล้วกัน เรื่องแสงแดดเนี่ย กับเรื่อง Input Delay แล้วก็เรื่องบางทียิงไม่โดน เอาอย่างแรกเลยนะ ปัญหาแสงแดดเนี่ย คือ map Red Star มันจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เว้ย มันจะไปเห็นผล map ไอ Eagle Nest กับอ่ากาบูทูไอสอง map เนี่ยน่าจะเห็นผลที่สุดแหละไอเรื่องแดดแสงแดดที่มันจ้าเกินไปเนี่ย แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่ง เอ็งเห็น packet burst นี่ปะขึ้นแทบจะทั้งเกมเว้ย ทั้งทั้งที่เน็ตผมก็ดีนะเว้ย เพราะก่อนเข้า Vanguard เนี่ย ไปเล่น Cold War กับ Modern Warfare มา ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอเข้า Vanguard ไปเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ขึ้นเลยเนี่ย packet burst ตรงใต้ minimap นี่แหละ เวลาเราเดินหรือวิ่งเนี่ยอยู่ดีแบบเหมือนโดนกระชากไปข้างหน้าบ้างหรือไปข้างหลังบ้างหรือไปซ้ายขวาก็ว่าไป อันนี้เพื่อนนะ อ่าเพื่อนเดิน เดินเพื่อนไม่มีเสียง เนี่ยเสียงเท้าเพื่อนไม่มีเลยนะเว้ยไม่มีเสียงเลยอะแล้วก็ เอช ยู ดี เนี่ยเห็นป่ะพวก kill streak อย่างเงี้ยใหญ่เกิน แล้วก็นั่นแหละก๊อป Modern Warfare มา คือรู้แหละว่าเกมเนี่ยมันใช้ engine Modern Warfare แต่บางอย่างก็ไม่ต้องก๊อป Modern Warfare ขนาดนั้นก็ได้ปะวะ อีกปัญหาหนึ่งที่ผมเจอนะ ก็คือ input delay ก็ง่ายๆเลย เรากดปุ่มอะไรไปอ่ะ มันจะ delay สักครึ่งวิถึงหนึ่งวิอ่ะ อย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยคือ slide cancel และก็ tactical sprint ถ้าเป็น Modern Warfare มันจะ tactical sprint ไปเลยเว้ย แต่ Beta ภาคนี้ อ่ะ tactical sprint แล้ว slide cancel อ่ะ แล้วก็ tactical sprint เนี่ย delay เว้ย มันน่าจะ delay ไปวิหนึ่งเลยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่ามันน่าจะ bug ก็คือ sprint to fire ทั้ง เอ ดี เอส ทั้งยิงเลย ที่เห็นผลน่าจะมีอ่า Light Machine Gun Sniper Rifle กับ Marksman แต่ที่เห็นผลชัดที่สุดเลยก็เนี่ย Marksman Rifle เนี่ย อ่ะ Tactical Sprint แล้วก็ เอ ดี เอส โคตรช้า ช้ามากๆ ถ้า Sprint to Fire ปกติ เนี่ยโคตรช้า Tactical Sprint Fire นะ โคตรช้า คือผมไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือว่าเป็นที่ของแต่งจริงๆหรือเปล่าเว้ย แต่ผมว่ามันก็ยังช้าเกินไปอ่ะ ขนาด Modern Warfare ยังไม่ช้าขนาดเนี้ย Marksman นี่เห็นผลชัดที่สุดเลยเนี่ย ไอ้ Sprint to Fire ช้า เรื่องต่อไปเลย spawn ภาคนี้ Modern Warfare ที่ว่า spawn แย่ที่สุดใน Call of Duty ทุกภาคอ่ะ ของภาคเนี่ยเหมือนเอ็งเล่น Shipment อ่ะทุก map อ่ะ <laughs> คือภาคเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่ามันจะมีให้เลือกอ่า Combat Pacing ระหว่างไอ้ Tactical Assault แล้วก็ Blitz ใช่ไหม แล้วซึ่งพอมันมี Combat Pacing เนี่ย สิ่งแรกที่ผมคิดว่ามันแย่น่ะก็คือระบบ spawn นี่แหละ มันเกิดมั่วกันเกินอ่ะ มั่วกับ Modern Warfare แบบเยอะเลยอ่ะ เผลอๆผมว่าอาจจะแย่กว่าเล่น Shipment ด้วยซ้ำ ให้เองนึกสภาพว่าเหมือนเล่น Shipment อ่ะทุก map อ่ะ ขนาด หก วี หก อ่ะ มันยังเกิดต่อหน้าผมเลย แล้วจะนับภาษาอะไรกับ สิบ วี สิบ กับ ยี่สิบสี่ วี ยี่สิบสี่ อ่ะ แล้วเนี่ย อันนี้field mine ศัตรูนะ ไม่มีเสียงอะไรบอกเลยนะเว้ย ตั้งโดดๆเนี่ย เราเดินผ่านไปเราไม่สนยังได้เลยอ่ะ field mine อ่ะ อย่าง Cold War มันยังมีเสียงไง แต่ของไอ้ Vanguard เนี่ย ตั้งโดดๆเลย ไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลย เออ Eagle Nest map นี่แหละที่แสงแดดโคตรจัดจ้านะจุด C นะ จะมาส่องศัตรูตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยแสงแดดมันบังเนี่ยเผลอๆศัตรูมาตรงเนี้ยเรามองไม่เห็นด้วยนะ คือจะสว่างอะไรขนาดนั้นวะ ของ Modern Warfare มันยังไม่สว่างเท่านี้เลย ปัญหาต่อไปเลยนะก็คือ บางทีอ่ะเรายิงสวนมันไปอ่ะสามสี่นัดอ่ะมันไม่ตายเว้ย แต่พอมันสวนเรามา เหมือนเราโดนแค่นัดสองนัดอะตาย เนี่ยคือมันแปลกมากเว้ยบางทีอ่ะผมรู้สึกว่า ที ดี เค ภาคเนี้ยมันมันแปลกๆอ่ะ คือมันมันมันคิดยังไงวะทั้งที่แบบบางทีเราสวนมันไปสามถึงสี่นัดอะมันไม่ตาย แต่มันสวนเรามาแป๊บแป๊บตาย เออเรื่องอะไรอีกวะ อ๋อ เรื่องนี้บางทีเรา aim down sight ยิงศัตรูไปใช่ไหมขนาด dot กล้องอ่ะ มันตรงตัวศัตรูแล้วเรายิงไปอ่ะ hit marker ไม่ขึ้นเว้ย ที่ผมเจอเลยเนี่ย ตอนเล่นแรกๆอ่ะทั้งทั้งที่กล้อง dot อ่ะมันก็ตรงตามตัวศัตรูนะเว้ย แต่ทำไม hit marker ไม่ขึ้น ไม่ทำ damage ให้ศัตรูเลย คือเล็งยิงขนาดนั้นแล้วมันควรจะโดนเปล่าวะ งงกับ hit direction ของภาคนี้มากนี่นี่นี่น่ะมันเกิดต่อหน้าผมเลยเว้ย เนี่ย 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 เนี่ยมันเกิดต่อหน้าผมเลย เนี่ยระบบ spawn ภาคนี้มันมันแย่กว่า Shipment ของ Modern Warfare อีกเว้ย แบบนึกจะ spawn ก็ spawn ต่อหน้าเลยอะมักง่ายเกิน ตอนแรกอะมันมีข่าวลือบอกว่าเกมเนี่ยมันสร้างไม่เสร็จเว้ย ก็เลยให้ Cold War ออกมารับหน้าแทน Cold War สภาพก็เลยเป็นอย่างนั้น ปีที่แล้วมันต้องเป็นคิวของ Sledgehammer เว้ยที่เป็นคิววางจำหน่ายของปีที่แล้ว แต่นั่นแหละเกมมันสร้างไม่เสร็จก็เลยให้Treyarch เอา Cold War มาก่อน สภาพก็เป็นอย่างนั้น แต่ Cold War มันใช้ engine ของ Black Ops สามเว้ย ผมว่า ถ้ามันมีเวลาทำมากกว่านี้ ก็คงดีแต่อาจจะดีไม่มากเท่าไหร่ เพราะเหมือนตอน Black Ops สาม รู้สึกน่าจะมีปัญหาของ พี ซี ด้วยป่ะ ถ้าจำไม่ผิดอะพอเอา Engine ของ Black Ops สาม มาใช้ใน Cold War สภาพเลยก็เป็นอย่างนั้น อ่า Optimize ใน พี ซี ก็โคตรห่วย แต่ Vanguard ดีอย่างหนึ่งนะ มัน Optimize พี ซี มันดีมากเลย เออ อันนี้ผมยอมอยู่อย่างหนึ่ง เพราะเนี่ยเล่นเรื่องกับ Cold War เยอะมากเลยนะตอนเล่นหลังไมค์อ่ะ ผมรู้สึกว่าเออมาเล่นกับ Cold War เยอะมากๆเลย เนี่ยข้อดีของ Vanguard แค่เนี้ย มีแค่นี้จริงๆเว้ย ข้อดีของ Vanguard เนี่ย เรื่องในเกมหลักๆ มันน่าจะมีแค่นี้เลยมั้ง อันนี้ยังไม่รวมแบบ bug กระจุกกระจิกอีกนะ มันมีอยู่นะ เออ Modern Warfare Cold War ปัญหามันยังไม่เจอหนักเท่า Vanguard เลยเว้ย คืองงว่าเวลาทำเกมมีตั้งเยอะ เยอะกว่า Cold War แต่ทำไมสภาพเกมออกมาเป็นอย่างนี้วะ Beta มันคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเกมเว้ย ที่จะสร้างเสร็จอะแล้วมันควรจะเป็น Final Project เว้ย แต่อันนี้อะไรวะหนึ่งเดือนกับอีกสิบวันกว่าๆเองก็เปิดให้เล่นแล้ว แล้วนี่คืออะไรวะฮะเอาเกมสร้างไม่เสร็จมาให้เล่น Beta เนี่ย ผมว่าถ้า Beta มันเป็นอย่างเงี้ย เกมเต็มก็คงไม่แตกต่างอะไรเท่าไหร่ ใช้ Engine Modern Warfare ก็ไม่ได้หมายความว่าเกมจะดีเสมอไปนะเว้ย เออ ตัวอย่างก็ นี่ไง Call of Duty Vanguard ใช้ Engine Modern Warfare ก็ไม่ได้หมายความว่าเกมจะดี สภาพมันก็ให้เห็นแล้วใน Beta อ่ะ เดี๋ยวผมแถมให้นิดนึงแล้วกัน bug กระจุกกระจิกทั้งหมดที่ผม cap ไอ้ screenshot มาใน Discord อันแรก อันนี้ Damage Range ของ เอ ที จี สี่สิบสี่ Damage Range สองพัน <laughs> นี่ขนาดไม่ได้เพิ่ม attachment อะไรเลยนะเว้ย Damage Range สองพัน ครับทุกคน ต่อมา อ่ะ อันนี้นี่มันขึ้น edit loadout ใช่ป่ะ แล้วเนี่ยมันขึ้นภาพของ Modern Warfare เว้ย ถ้ามันขึ้นตอนที่แบบกำลังพัฒนาอยู่หรือ develop อยู่อันนี้ไม่ว่าเว้ย แต่เนี่ย Beta ของ Vanguard มันดันเป็นของ Modern Warfare ทั้งๆที่ผมเวลสิบเก้า ก็คือสร้างคลาสได้แล้วเว้ย อยู่ดีๆเข้าปุ๊บ มันเด้งอันนี้ขึ้นมา แล้วก็อันนี้ที่คุย ปุ่มที่ตั้งไว้ดัน reset เองเว้ย ไม่ใช่ปุ่มอย่างเดียว พวกกราฟงกราฟิกอะไรพวกนี้ด้วย อันนี้พี่ใน Discord ก็โดนด้วยเหมือนกันเนี่ย ปุ่ม reset เอง แล้วก็แสงแดดใน map Eagle Nest ผมว่าไอ้ที่เราถ่ายกี้เนี่ย มันน่าจะแก้แล้วปะวะ <laughs> เรื่องแสงแดดนี่ไง แต่อันเนี้ยคือตอนที่น่าจะยังไม่แก้เว้ย มันสว่างเกิน ไอ้จุด C ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วถ้าศัตรูมันมาตรงเนี้ยเราไม่เห็นเลยอะแสงแดดมันบังอะที่ถ่ายตะกี้นี้ผมว่าน่าจะแก้แล้วนะฮะ แต่ใน screenshot ที่ผมถ่ายมาตั้งวันก่อนสภาพนี้เลย อันนี้ก็ cap จากในกลุ่ม Quality <laughs> คนประกาศเสียง Double kill Triple kill Bloodthirsty เอ่อยังเหลืออะไรอีกวะ เดี๋ยวนะ นี่ปึ๊บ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 อ่ะตอนแรกอะ Beta เวลา spawn ในพวก ที ดี เอ็ม หรือไม่ก็ Domination อะมันยังมี delay spawn แบบ Modern Warfare เลยเว้ยแบบที่นับถอยหลังอะแต่รู้สึกน่าจะวันสองวันมั้งมันเอาออกไป แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกัน ยัง spawn มั่วเหมือนเดิม แบบเกิดต่อหน้าเกิดข้างๆ หรือไม่ก็เราก็เกิดต่อหน้ามันอะแล้วก็อ่ะโหมดวาง bomb ศัตรูยังไม่ได้วาง bomb เลยด้วย เอ็งเห็นป่ะ Defense A กับ Defense B แต่ตรงกลางตรงนี้ขึ้นให้ Defuse ทั้งๆที่ศัตรูยังไม่ได้วาง มีอะไรอีก มีอะไรอีกไหนไหน มีอะไรให้ช็อตอีกปะวะ ของแต่งของปืนบาร์ เออ นี่ ของแต่งนี้ damage เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมตร <laughs> ประมาณแบบ Infinity Damage Range อย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ป่ะ แต่อย่าว่าอย่างนั้นเลยนะเว้ย ใน Infinite Warfare อะ blueprint ของ เอ็น วี โฟร์ อันนึงอะ น่าจะชื่อ Flatline ป่ะ เออ อันนั้นอะประมาณแบบติดบาเรลเนี่ยเหมือนมีความสามารถของไอ เอ็ม วี โฟร์ Flatline อะ Damage Range ไม่ตกยิงไกลเท่าไหร่ Damage ก็ไม่ตกอะไรประมาณนี้ป่ะ <laughs> แล้วก็ อ่า อันนี้กำลังเข้าหน้า loadout อยู่ดีๆอะไอหน้าจอมันเลื่อนไปเว้ย ปกติมันจะมีตัวละครวิ่งตรงรางรถไฟไปใช่ไหม แต่อันเนี้ยพอเข้าไปตรงเนี้ยหน้าจอมันเลื่อนพาเราไปไหนก็ไม่รู้ อ่ะ อันนี้ติดกล้อง dot ของปืน Bren เว้ย นี่ ไอ้แง่งบางเว้ย แง่งตรงนี้มันบางเว้ย เออ ปืน Bren อ่ะ ไอ้พวกกล้องมันจะติดตรงข้างๆใช่ไหม แล้วพอเราติดเนี่ย ไอ้แง่งตรงนี้มันบางเว้ย ซึ่งทำไมไม่เอาออกวะ เนี่ยติดมาทำไม อืม น่าจะหมดแล้ว ไม่มีอะไรให้ช็อตแล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเพิ่งนึกได้เลย เรื่อง drop shot แล้วก็ aim down sight ไปด้วยเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามัน bug หรือมันอาจจะเป็นแบบ Cold War หรือเปล่าที่แบบถ้าเรา aim down sight แล้วเรา drop shot ไปด้วยเนี่ย มันจะหยุดเล็งเว้ย ก็ต้องรอดูตัวเต็มอะว่าถ้า drop shot แล้วมันยัง aim down sight ได้อยู่หรือเปล่า ส่วนเรื่อง content ที่ให้ test ตอน beta เนี่ย ภาคนี้ผมว่าน่าจะน้อยที่สุดแล้วถ้าเทียบกับ Modern Warfare กับ Cold War เพราะอย่าง Modern Warfare มันมีโหมดกาวอให้ test แล้วก็ Cyber Attack Cold War ก็มีอ่า วี พี เอส Cord Combine Arm แล้วก็ Fire Team ที่ให้ test แล้วก็ map เนี่ยเยอะกว่าด้วย ส่วน Vanguard เนี่ย ถ้าที่นับได้ก็มีแค่สี่ map เองที่ให้ test อะเล่นกันจนเอียนกันไปข้างนึงอะอืมหมดละเรื่องที่ให้ช็อตกับ Vanguard Beta เนี่ย คลิปหน้าเนี่ย คลิปสุดท้ายแล้วที่อยู่กับ Vanguard Beta ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับปืนใน Beta นี่แหละนะฮะ คลิปนี้หนาไปแล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ Going Dark.